กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนนะคะ วันนี้ตีจะพาทุกคนมากินนะ มาต้มเส้นนะเส้นก๋วยจั๊บนะคะ วันนี้ซื้อเส้นก๋วยจั๊บมานะคะ อยากกินต้มเส้นก๋วยจั๊บจะพาทุกคนมาทำก๋วยจั๊บกินนะคะนี่ค่ะ เส้นก๋วยจั๊บนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นเส้นก๋วยจั๊บนะคะ ต้มเส้นก๋วยจั๊บกินกันนะคะ วันนี้ อ่าก็น้ำซุปเลยตอนนี้เราก็ต้มน้ำซุปได้ที่แล้วนะคะ น้ำซุปก็เดือดแล้วนะคะ ต้มกินแบบง่ายๆบ้านๆเรานะคะ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรเยอะแยะนะคะ ก็มีแต่เนี่ยใช้ อ่ารสดีนะคะ รสดีลงเลยนะคะ ผงชูรสนะคะ อ่าทำกับข้าวก็ทำเตาเตาอ่าเตาฟืนนะคะ ใช้วัตถุดิบบ้านๆเรานะคะใช้ฟืนอ่ามา ดังเอานะคะก็จะมีควันบ้างนะคะ ก็ เกลือสักนิดสักหน่อยนะคะ ต้องกินแบบบ้านๆเราเลยนะคะ อันนี้ก็ได้ค่ะ ซอสนะคะ ซอสหอยนะคะซอสหอยนะคะอย่าลืมซอสหอยนะคะ นิดนึงนะคะ ซอสหอยสักนิดสักหน่อยนะคะ จากนั้นเราก็เอาหากผักชีลงเลยนะคะมีหากผักชีแค่เหลือผักชีป้อมนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็หัวหัวกระเทียมนะคะถ้ามีใบเตยนี่มีใบเตยใส่ยิ่งดีเลยนะคะใบเตย อ่าแล้วก็เราก็มาทุบนิดๆนะคะใบเตยนะคะ จากนั้นเราก็เอา หมูลงเลยนะคะทุกคนหมูนะคะ หมูนี่ก็จะเป็นหมูหมักมาเลยนะคะ ซื้อสำเร็จมาเลยค่ะหมู จากนั้นก็ฝาหม้อปิดไปก่อนนะคะคน หลังจากนั้นเราก็เอาอ่ะ ก้อนเลือดลงเลยนะคะ ก้อนเลือดนะคะ ก้อนเลือดที่เราเตรียมไว้นะคะลงเลยค่ะ ตามด้วย เส้นก๋วยจั๊บนะคะ ตามด้วยเส้นก๋วยจั๊บ เส้นก๋วยจั๊บเราก็ลงเลยนะคะ โอ้โหทำไมเส้นก๋วยจั๊บวันนี้เส้นใหญ่มากเลย ปกติอาตีซื้อมากินจะเป็นเส้นเล็กกว่านี้นะคะ อันนี้ก๋วยจั๊บเส้นใหญ่จังเลยค่ะ ลงเลยนะคะ เนื้ออ่ามันจะได้เหนียวนุ่มดีนะคะ เอาลงอีกนะคะ มาโรเส้นก๋วยจั๊บสุกกันนะคะ แล้วก็ปรุงเลยนะคะ สุกไปเลยนะคะ หลังจากนี้เราก็เอาผักที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงเลยค่ะ ลงใส่เลยนะคะ กินผักด้วยนะคะ จะได้แข็งแรงนะคะ จากนี้เราก็ได้หน้าตาแบบนี้นะคะ หน้าตาน่ากินไหมคะ ร้อนๆเลยนะคะ ร้อนเลยนะคะนะคะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ต้มข้าวอ่าต้มข้าวเปียกหรือว่าต้มก๋วยจั๊บนะคะ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะแบบบ้านๆเลยนะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะทำกินเองได้สบายๆนะคะ อ่าคลิปนี้ก็ อ่าคลิปนี้ตีก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ การกินก็ดูคลิปต่อไปนะคะ ติดตามในคลิปต่อไปนะคะ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนทุกคนนะคะถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ตีนะคะ ทุกคนนะคะ คลิปนี้ตีก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ทุกคน บ๊ายบายนะคะ